สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ป้ากะสิพามากินมะกอกน้ำหรือบักแซวดองบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็บักม่วงเบาจ้ะพี่น้อง กินบ่เบิดก็เลยมาผสมกันกินจ้ะ มามาจ้ะพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มากินนำยายเด้อค่ะ แซ่บๆ ส่งไว้กินแน่แล้วแหละพี่น้อง น้ำลายไหลก็เลยคิดพ้อเลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ มามาจ้ะพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มาจ้ะพี่น้อง ไปตักกะปิมาจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปตักกะปิมากินแกล้มจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ ขากล้องก็พังเบิดจ้ะพี่น้อง ฮ้องเอาเด้นะ <laughs> บักม่วงก็ส้มส้มจ้ะพี่น้อง สิกินบักกอกคลุกเกลือนะ กินมื้อหน้า เอาในมันไว้นี่ กระดาษเช็ดตู้ อันนี้มากินอยู่จ้ะพี่น้อง มันหวานนะ มันมีหวานมีส้ม ดองเอง เด็กน้อยเขาขึ้นข้างคลองนี่แหมพี่น้อง ก็ได้เป็นกระปุก เขาเลยแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง บ่เอานำเขาหลายดอก ครึ่งหนึ่งก็บ่เอา เอาส่ำพอใจว่าซั่นดอก เอาที่แม่นพูนโลหนึ่งแล้วมาดองไว้ แซ่บกว่ายังวะ กะปิก็เค็มโพดจ้ะพี่น้อง น้ำมันย่อยมือ เปลือกแข็ง กินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง เจ็บแข้วแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย